ก็คงต้องย้อนกลับไปถามครับว่าแล้วการเปิดเผยข้อมูลเพื่อความโปร่งใสและการตรวจสอบได้เนี่ยมันถือเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพหรือเปล่า โดยเฉพาะในสังคมประชาธิปไตยอาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ มีครับ โดยเฉพาะประเทศในตะวันตกแล้วก็ประเทศเสรีประชาธิปไตย อย่างอเมริกาหรือออสเตรเลีย หรือสหภาพยุโรปเนี่ยหลายประเทศก็มีกฎหมายชนิดนี้ครับ อเมริกาเนี่ยครับก็จะมีกฎหมายที่ชื่อว่า ฟาร่า หรือว่า Foreign Agent Registration Act ซึ่งเป็นกฎหมายเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนองค์กรต่างชาติ องค์กรซึ่งเป็นตัวแทนของต่างชาติหรือรับเงินต่างชาติเข้ามา ซึ่งกฎหมายนี้ก็จะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงล้วนๆเลย เพราะว่ามันมีเอาไว้ควบคุมการเข้ามาแทรกแซงหรือครอบงำหรือมีอิทธิพลของต่างชาติในการเมืองอเมริกา คือ NGO ที่ดีเนี่ยก็จะต้องเข้ามาแล้วประกาศวัตถุประสงค์ของตัวเองต่อประชาชนและสังคม แล้วเขาก็จะทำงานไปตามวัตถุประสงค์นั้นๆของเขา ในขณะเดียวกันก็จะมี NGO อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำตัวเหมือน Lobbyist ที่ต้องการเข้ามาแสวงหาอำนาจรัฐหรือแทรกแซงทางการเมืองต่างๆ เพราะฉะนั้นพรบฉบับนี้นะครับ เราอาจจะสรุปได้สั้นๆว่าเขามีความต้องการให้ NGO เนี่ยมีความโปร่งใสและเปิดเผยว่า หนึ่ง เขาเอาเงินจากไหน สอง เขาเอาเงินที่ได้มาเนี่ยทำตามวัตถุประสงค์ที่เขาประกาศไว้หรือเปล่า และท้ายสุดก็คือ NGO กลุ่มนั้นเนี่ยเขาได้เอาเงินของตัวเองเข้าไปแสวงหาอำนาจรัฐ หรือเอื้อต่อพรรคการเมือง หรือกลุ่มก้อนทางการเมืองใดๆหรือเปล่า ซึ่งพรบฉบับนี้เนี่ยเขาก็จะสั่งห้ามสิ่งนั้นเอาไว้ครับ NGO ที่เขาทำตัวเหมือน lobbyist เนี่ยก็คือบรรดา NGO ที่เขารับเงินมาจากแหล่งทุนต่างประเทศที่เรารู้กันว่าชอบเข้ามาแทรกแซงการเมือง อย่างเช่นองค์กรที่ชื่อว่า เอ็น อี ดี ของสหรัฐอเมริกา หรือองค์กรที่ชื่อว่า Open Society Foundation ของจอร์จ โซรอส ซึ่งก็มีประวัติในการเข้าแทรกแซงการเมืองในหลายประเทศ ซึ่งมันเป็นภัยต่อความมั่นคง พรบฉบับนี้เนี่ยไม่ได้ห้ามการชุมนุม การรวมกลุ่ม หรือแม้กระทั่งการรับเงินต่างชาติ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีการตราขึ้นเพื่อให้มีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ เราจะได้รู้ว่าองค์กรต่างๆที่รับเงินต่างชาติมาเนี่ยเขาได้เอาเงินมาทำตามวัตถุประสงค์ที่เขาประกาศไว้หรือเปล่า เพื่อเป็นการแยก NGO ที่ดีออกจาก NGO ที่มีผลประโยชน์ทางการเมืองแอบแฝง เพราะฉะนั้นคงต้องย้อนถามกลับไปว่า NGO จะกลัวอะไรกับการถูกตรวจสอบ